ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ถ่ายคลิปกลางคืนนะคะ คุณแม่ว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะ ค่ะเป็นคลิปผ้าฝ้ายค่ะเป็นสีแดงคลั่งค่ะ ค่ะรหัส7นะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายค่ะแบบป้ายค่ะ ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะเป็นสีแดงคลั่งนะคะ ค่ะรหัส7ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะเป็นสีแดงคลั่งนะคะ ค่ะรหัส7ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะเป็นสีแดงคลั่งค่ะรหัส7นะคะ ค่ะคุณแม่ถ่ายคลิปกลางคืนนะคะ ค่ะภาพออกมาไม่คมชัดไม่สวยไม่โดดไม่เด่นก็บอกคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่ทำไฟนี่ค่ะไม่เก่งเรื่องไฟนะคะ ค่ะคุณแม่ทำได้แค่นี้ค่ะ หลอดไฟ2หลอดค่ะลูกหลานซื้อมาให้ค่ะ ค่ะก็เสียบปลั๊กแล้วก็ ลุยงานเลยค่ะคุณแม่ได้แต่ลุยงานอย่างเดียวค่ะแต่ปรับแสงสีไม่เก่งไม่เป็นนะคะ ค่ะรหัส8ค่ะเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทราคาเททุกวันเลยนะคะ180 บาทค่ะไม่ใช่ 1,800 นะคะคุณแม่พูดผิดก็ขออภัยตรงที่พูดผิดนะคะ ค่ะราคา180 บาทค่ะเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะยกขีดลายแพรวานะคะรหัส8ค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะเป็นสีม่วงนะคะ ค่ะยกขีดลายแพรวาค่ะเป็นช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะปีใหม่มองหาของขวัญให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะแล้วก็ฝากญาติผู้ใหญ่นะคะ ค่ะฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะเป็นเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนให้ของขวัญสำหรับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราและ คนที่เรารักค่ะ ราคาอยู่ที่180 บาทนะคะนี่ค่ะเป็นสีแดงคลั่งนะคะ เป็นยกขีดลายแพรวาค่ะเป็นผ้ายกขีดลายแพรวานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะยกขีดลายแพรวาราคาอยู่ที่180 บาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าป้ายนะคะ ค่ะป้ายค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมใส่นะคะ ค่ะตัดแบบป้ายค่ะเพราะว่าถึงตัดแบบป้ายนี้ ค่ะเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ค่ะมันง่ายต่อการใส่นะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะถ้าเราไม่ตัดแบบป้ายแบบนี้เราไปตัดติด ก็คนที่เราไม่รู้จักรอบเอวรอบไซส์นะคะ ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักรอบเอวรอบไซส์ค่ะ เราก็กะประมาณให้ไม่ถูกนะคะเราก็แถมตะขอไปในตัวทุกผืนค่ะ ค่ะคุณแม่นี่จะพับป้ายแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ป้ายมาแล้วก็หมุนลงค่ะมันก็อยู่ค่ะคุณแม่ก็เอาเข็มขัดคาดนะคะ ค่ะเป็นตัดสำเร็จแบบป้ายนะคะใส่ง่ายค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะถ้าคนจ่อยนี่ค่ะให้พับเข้าวงในแบบนี้นะคะ ค่ะถ้าป้ายจากขวามาซ้าย ค่ะมันจะพับเข้าวงในมันจะแคบนะคะค่ะเราก็คุณแม่บ้านก็คิดดูนะคะเข้าวงในเข้าวงในแบบนี้ค่ะ คุณแม่จะถนัดจากขวามาซ้ายค่ะ ป้ายเข้าพับเข้าวงในค่ะแบบนี้ค่ะ มันก็แคบเข้าค่ะ ค่ะพวกนี้ค่ะพวกที่นุ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าพับจากซ้ายมาขวา เราก็ ค่ะเราก็พับค่ะพับเหมือนคุณแม่บอกนี่แหละค่ะ ค่ะมันจะแคบเข้าค่ะแล้วก็มันจะไม่พันตัวค่ะสำหรับคนตัวจ่อยนะคะ ค่ะได้ทุกคนค่ะ ตัวอ้วนตัวจ่อยก็ใส่ได้ทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าป้ายตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะอัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ ราคานี้ค่ะ คุณแม่เททุกวันนะคะ รหัส9นี่ค่ะเป็นออกเป็นแดงอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะแดงค่ะเป็นแดงคลั่งนะคะแดงแบบฉ่ำๆนะคะแดงฉ่ำค่ะ ถ้าเป็นสุกก็จะสุกแบบฉ่ำหวานฉ่ำค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่180 บาทเป็นราคาที่ ถูกที่สุดนะคะ อย่าต่อคุณแม่เลยค่ะต่อได้แต่ลดไม่ได้ค่ะคุณแม่ขายถูกเท่าไหร่ลูกค้ายิ่งต่อเท่านั้นค่ะ สงสารคนแก่ขายของบ้างนะคะค่ะมันถูกแล้วค่ะอย่าต่อคุณแม่เลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่180 บาทค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ โดดเด่นค่ะมาแรงแซงทางโค้งตลอดนะคะ ค่ะเอาไปตะให้เพื่อนสนิทค่ะช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่ ให้ของขวัญสำหรับญาติผู้ใหญ่และก็คนที่เรารักค่ะค่ะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ให้ได้นะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายก็เหมาะสมอยู่นะคะสวยนะคะผ้าฝ้ายยกขีดนะคะ ค่ะลายแพรวาค่ะแพรวาเป็นผ้ากาฬสินธุ์นะคะต้นกำเนิดมาจากกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะผ้าแพรวานี่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 180 บาทค่ะ ราคาเทกระจาดนะคะ ค่ะเป็นเอาไปเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนให้ของขวัญนะคะ ไปแจกเพื่อนๆนะคะ ค่ะแจกเพื่อนบ้านค่ะ แจกเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ คนที่เรารักนะคะ ค่ะราคา180 บาทนี่ค่ะ ถือว่าถูกมากค่ะ ค่ะสีฟ้าตัวนี้เป็นลายการบินไทยนะคะ ค่ะเป็นเชิงริ้วค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ เชิงริ้วค่ะ เชิงริ้วตีนโยงค่ะ ลายการบินไทยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาเหมือนกันนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่180 บาทค่ะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ180 บาทค่ะ เป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะ ค่ะ เป็นเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่180 บาทค่ะ เป็น ค่ะ ราคานี้ค่ะ พอหยิบพอจับพอซื้อพอหากันนะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะ คนที่เรารักคนที่เรารู้ใจนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เดือนนี้ค่ะ เตรียมของขวัญไว้ให้กับ ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ และคนที่คนเราคนละคนใหญ่ที่เราเคารพบูชานะคะ ที่เราเคารพนะคะ ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่180 บาทค่ะ เป็นราคาเทแล้วนะ สีม่วงนะคะ ค่ะ พื้นนี้สีม่วงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญช่วงเข้าไอช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะ มองหาผ้าสวยๆค่ะ ใส่ออกงานบุญนะคะ ช่วงปีใหม่นี้ค่ะ ค่ะ ฉลองใส่ฉลองปีใหม่ไปฟ้อนรำปีใหม่นะคะ ค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆผ้าฝ้ายสวยๆค่ะ180 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้านี่ค่ะ มันจะมีหลายลายนะคะ แตกต่างกันอยู่ที่ลายนะคะ สีฟ้าก็ผ่านไปแล้วค่ะ ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยมากค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่180 บาทนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ180 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ180 บาทค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ180 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ180 บาทค่ะผืนนี้สีนี้เป็นสีอันนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีกะปิค่ะ คุณแม่พูดหลายก็ error <laughs> เป็นสีกะปิค่ะผืนนี้เป็นสีกะปินะคะ ค่ะกะปิก็สวยนะคะโดดเด่นค่ะ เป็นสีแบบทูโทนนะคะสีนูดๆค่ะ ค่ะสีพัดเทลสีนูดค่ะราคาอยู่ที่180 บาทค่ะเทกระจาดทุกวันค่ะคุณแม่เททุกวันนะคะ180 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ180 บาทนะคะ ค่ะผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาตัดสำเร็จพร้อมใส่อัดผ้ากาวอย่างดีค่ะราคานี้ค่ะถูกมากมากค่ะ ค่ะถูกค่ะช้าอย่าช้านะคะหมดก่อนนะคะไม่มีผ้าขายนะคะ ค่ะผ้าขาดตลาดค่ะตัดไม่ทันค่ะช่างตัดไม่ทันค่ะ นี่ค่ะเป็นสีม่วงค่ะรหัส5นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ180 บาทค่ะราคานี้พอซื้อพอจับนะคะเอาไปฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราที่เรารักรู้ใจกันนะคะ ค่ะเป็นสีม่วงนะคะ180 บาทค่ะค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ180 บาทค่ะค่ะเป็นสีม่วงค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะสีม่วงนะคะ ผืนนี้เป็นสีแดงค่ะแดงมันจะลายไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะบางทีก็ผืนช้ำมันจะซ้ำกันนะคะ ค่ะ180 บาทค่ะเป็น ผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ180 บาทนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะถูกมากๆค่ะ ค่ะต้อนรับปีใหม่นะคะคุณแม่โปรทุกวันนะคะเททุกวันต้อนรับปีใหม่ค่ะ ค่ะเอาไปฝากเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะฝากคนที่เรารักค่ะเป็นของขวัญให้กับช่วงปีใหม่นะคะ ค่ะไม่อีกกี่วันก็ปีใหม่ราคา180 บาทค่ะเทกระจาดแล้วค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีเทาค่ะสีเทาออกเขียวๆสวยนะคะ ค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะรหัส17นะคะ ค่ะเป็นผ้าฝ้ายยกขีดลายแพรวาค่ะตัดสำเร็จปัดตัดแบบป้ายนะคะพร้อมใส่อัดผ้ากาวอย่างดีค่ะผ้าไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างนะคะผ้านิ่มนะคะดูค่ะ ค่ะถ้าสัมผัสแบบนี้ค่ะมันจะเด้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งผ้านิ่มค่ะ ถ้าผ้าแข็งมันจะไปไม่ไปค่ะถ้าผ้านิ่มมันจะเด้งดึงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่180 บาทค่ะเป็นสีเทานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะสีเทาค่ะเป็นสีเทามุกนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ180 บาทค่ะเป็นสีเทา ค่ะผืนนี้เป็นสีฟ้าค่ะฟ้า ค่ะวันไหนค่ะซื้อไว้นะคะช่วงวันแม่จะหายากนะคะ ค่ะช่วงวันแม่แม่หลวงของเราจะหายากนะคะผ้าพวกนี้ค่ะถึงเดือนมาจริงๆไม่พอกันค่ะหาผ้าตัดไม่ได้ค่ะ เราก็เตรียมไว้ค่ะ ค่ะเผื่อลูกเผื่อหลานของเรานะคะราคาอยู่ที่180 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะคุณแม่ตอบลูกค้าไทม์ไลน์นะคะให้ add ไลน์กับคุณแม่นะคะ ค่ะให้ add ไลน์นะคะเผื่อลูกเผื่อหลานของเรานะคะ add ไลน์ค่ะ ค่ะ add ไลน์กับคุณแม่นะคะ ค่ะเวลาถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ add ไลน์ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราจะส่งภาพให้ดูทางไลน์นะคะ ค่ะเวลาเรา ทักมาค่ะตกตรงกันไหมลานตรงกันไหมตรงกับสีนี้ไหมตรงกับที่เราทักมาไหมค่ะมันจะได้ว่า มันเหมือนกันค่ะตกโอเคกันแล้วค่ะเหมือนกันแล้วโอเคกันแล้วก็ เราก็ส่งคุณแม่ก็ส่งหมายเลขบัญชีให้นะคะคุณแม่ให้ระบบโอนเงินนะคะคุณแม่ไม่รับปลายทางนะคะคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ไม่รับปลายทางค่ะเพราะว่า ปัญหารับปลายทางปัญหายากมากค่ะปัญหามีค่ะ ค่ะคุณแม่ก็เลยตัดปัญหาข้อรับปลายทางออกนะคะไม่รับปลายทางนะคะ ค่ะเรื่องที่รับปลายทางนี้ เวลาพนักงานไปส่งของโทรหาผู้รับค่ะเขาจะโทรหาผู้รับก่อนบางทีก็ ไปต่างจังหวัดบางทีก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ค่ะและไม่ตรงกันค่ะแล้วก็ของที่ส่งไปและไม่มีคนรับของก็ตีกลับมาหาคุณแม่เหมือนเดิมนะของคุณแม่นะคะ ค่ะตีกลับก็ไม่ใช่ว่าตีกลับฟรีคุณแม่ต้องเสียค่าของตีกลับอีก50 บาทหรือถ้าใหญ่ก็101นะคะ ค่ะคุณแม่ก็เลยสู้ไม่ไหวกับการตีของกลับนะคะเพราะว่า บางทีก็ไปส่งก็เจอค่ะแม่บ้านสั่งไปเจอสามี สามีก็บอกว่าไม่ได้สั่งของไม่รับค่ะของก็ตีกลับค่ะปัญหามันจะหลายอย่างหลายแนวนะคะ ก็เลยถ้าลูกค้าโอนเงินคือส่งของนะคะส่งทั่วไทยส่งทุกวันค่ะ ของไม่เคยค้างนะคะ ค่ะส่งให้ตลอดนะคะให้แต่ท่านโอนตังมานะคะคุณแม่ซื้อของมาขายอยู่แล้วค่ะ ไม่มีคำว่าหลอกต้มพี่น้องนะคะ ค่ะของแท้ค่ะช่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์นี่ค่ะ ค่ะสีนี้สีกะปินะคะ ค่ะเป็นสีกะปินะคะรหัสสีนะคะท่านทักมาได้ค่ะท่านจะเอาตัวไหนนะคะ ค่ะเป็นสีกะปิค่ะเป็นยกขิดแพรวานะคะ ค่ะสีกะปินะคะสวยมากค่ะ ค่ะและอากาศหนาวนะคะอากาศหนาวเย็นมากค่ะช่วงที่บ้านของคุณแม่ช่วงทุกวันนี้อากาศหนาวมากค่ะอากาศเย็นค่ะใส่เสื้อกันหนาวอยู่ตลอดมา 3-4 วันแล้วค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ